สวัสดีค่ะพี่ๆจากช่อง Nok Lady Car หนึ่งหกแปดนะวันนี้นกมาอัปเดตรถกันนะคะพี่นะเห็นด้านหน้าแบบนี้นะคะมีรถเข้าใหม่ค่ะเป็นรถหกล้อนะคะเป็นรถสร้างอาชีพสร้างธุรกิจเลยนะคะใครที่กำลังมองหารถประเภทนี้ใช้งานนะคะติดต่อสอบถามนกเข้ามาได้ค่ะพี่เดี๋ยวเรามีเข้ามาประมาณยี่สิบกว่าคันด้วยกันนะคะสำหรับรถหกล้อที่เป็นตู้บานสไลด์ข้างแบบนี้นะคะอันนี้ราคายังไม่เปิดนะคะพี่ให้พี่ๆได้ชมกันก่อนค่ะเผื่อว่ามีลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถประเภทนี้ใช้งานนะคะก็ติดต่อสอบถามนกเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะพี่ๆเป็นรถหกล้อนะมีทั้งขนาดไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะติดต่อเข้ามาดูรถได้เลยค่ะเป็นรถประวัติศูนย์แท้ทุกคันนะคะพี่เข้ามาดูมาเลือกมาชมมาทดลองขับได้เลยค่ะรถจอดอยู่สาขาบางนาอยู่ติดกับไบเทคบางนาเลยนะคะพี่เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เขาตรวจสภาพตัวรถนะคะตรงไหนมีร่องรอยเราเคลมให้นะคะตามใบเคลมนะคะพี่สนใจใช้รถประเภทนี้รีบติดต่อมาค่ะนะคะบอกเลยว่าเราเอามาเสิร์ฟให้กับพี่ๆกันนะคะใครที่กำลังมองหารถที่เป็นหกล้อแบบนี้นะจะเป็นคันใหญ่คันเล็กนะคะติดต่อมาได้เลยค่ะนี่คือสภาพรถแรกเข้านะคะก็คือเดี๋ยวก่อนส่งมอบเราลอกสติกเกอร์ล้างขัดเคลือบให้ทั้งหมดนะคะพี่นะนี่เลยใครอยากได้รถประเภทนี้ไปใช้งานนะคะเป็นรถหกล้อนี่นะสภาพคือแบบเรียวๆเดิมๆนะคะพี่นี่ค่ะให้พี่ๆได้ชมกันเลยนะเผื่อพี่ๆต้องการใช้รถนะคะติดต่อมานะคะพี่นี่เป็นสไลด์ข้างแบบนี้นะคะ นี่เลยเป็นสไลด์ข้างแบบนี้ค่ะนะคะเป็นรถสร้างอาชีพสร้างธุรกิจนะคะใครต้องการหารถใช้ไปบรรทุกน้ำบรรทุกสิ่งของต่างๆนะคะใช้รถประเภทนี้ก็ติดต่อสอบถามมานะคะพี่ให้ดูความเรียวเลยเพิ่งมาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะพี่แล้วเดี๋ยวมีเข้ามาเพิ่มด้วยนะคะเดี๋ยวมีเข้ามาเพิ่มด้วยค่ะนะคะเราจะมีทั้งหมดประมาณยี่สิบกว่าคันนะจากที่นกเห็นนะคะที่เขาแจ้งมาเนาะใครใช้งานรถประเภทนี้นะคะรีบมาดูเลยค่ะพี่ต้องการซื้อสดแจ้งได้นะคะไม่เก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะต้องการจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวได้นะคะพี่ๆรถประเภทนี้เนาะใครอยากได้รีบมาดูเลยนะคะเราเป็นรถหมดสัญญาเช่าราคาประหยัดค่ะราคาต้นทุนต้นทางนะคะพี่มาเลือกก่อนชมก่อนสามารถจองได้นะคะเดี๋ยวรอราคาเปิดกันหน่อยนะคะพี่ราคาเปิดแล้วนกจะรีบแจ้งเลยนะสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถประเภทนี้นะคะเป็นรถหกล้อนะจะมีขนาดไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะพี่ก็เลือกซื้อกันได้นะคะมาชมมาเลือกมาทดลองขับได้เลยค่ะคุณพี่นะรถทุกคันใช้งานได้ทุกคันนะคะพี่นะไม่มีผุพังตรงไหนเลยนะมาเดินเลือกเดินชมกันได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้รถประเภทนี้นะคะเดี๋ยวราคาออกแล้วจะมาแจ้งกันหน้าไลฟ์หน้าคลิปอีกทีหนึ่งนะคะพี่ๆนี่อ่ะ ใครสนใจสอบถามมาได้นะคะ นี่คือสภาพตัวรถนะคะพี่ นี่ อ่ะเฮ้ยมีคนสตาร์ทด้วยอ่ะ เปิดได้ไหมอ่ะ นะ นี่เลยให้พี่ๆได้ชมกันนะคะอ่ะวันนี้อัปเดตรถให้พี่ๆกันด้วยเลยละกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีราคาเปิดมาอีกเช่นกันนะคะสำหรับรถรุ่นอื่นๆนะคะก็มีเยอะแยะมากมายให้พี่ๆได้เลือกซื้อกันเนาะไม่ว่าจะเป็นกระบะนะคะหรือว่ารถเก๋งเรามีให้เลือกหมดเลยค่ะเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดานะคะพี่อ่ะอย่างแรกเลยนะคะเดี๋ยวนกไปกันเรื่อยๆกันนะคะให้พี่ๆได้อัปเดตไปพร้อมกันค่ะสำหรับสี่ประตูตัวมิดเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ นะคะโฉมหน้านี้นะราคาเปิดมาแล้วค่ะที่ ห้าแสนสองหมื่นสี่พัน นะคะบอกเลยว่าสภาพสวยๆรถเข้ามาน้อยนะคะพี่เปิดปุ๊บติดจองทันทีนะคะราคาเปิดปุ๊บติดจองทันทีค่ะรุ่นนี้นะเป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมค่ะเป็นรุ่นช่วงล่าง Super Flex แล้วนะคะปี สองพันยี่สิบ เกียร์ออโต้เนาะเป็นตัว Prerunner ด้วยนะคะลูกค้าหากันมากเลยแล้วราคาของเราเป็นราคาดีมากๆเลยนะคะราคาต้นทุนต้นทางค่ะ ห้าแสนสองหมื่นสี่พัน นะคะสนใจซื้อติดต่อมานะคะพี่ๆคันไหนที่ติดจองแล้วก็จะแจ้งว่าติดจองนะคะเอามากันต่อกับกระบะตอนเดียวค่ะใครกำลังหากระบะหัวเดี่ยวรีโวนะคะแนะนำให้ซื้อสดนะคะเราจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นป้ายฟ้านั่นเองค่ะเป็นรถส่วนบุคคลนะคะถ้าพี่ๆซื้อสดแล้วต้องการไปเปลี่ยนป้ายเป็นรถรับจ้างทั่วไปนะคะสามารถเปลี่ยนได้ที่ขนส่งนะเอาไปเปลี่ยนเองได้เลยค่ะพี่ๆนะไม่ยุ่งยากนะคะตรงนี้ราคาเปิดมาแล้วนะคะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น บาทนะคะสำหรับตัวหัวเดี่ยวเกียร์ธรรมดานะคะพี่ใครสนใจติดต่อมาได้ค่ะมีรถอยู่ประมาณ สี่ห้า คันนะคะใครเร็วใครได้นะคะพี่นะอยู่ตรงนี้นะอยู่ที่โกดัง อาร์ ดี ดี สาขาบางนาค่ะใครต้องการเข้ามาดูรถติดต่อนกได้เลยนะคะศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะพี่ๆราคาเปิดมาวันนี้เลยสำหรับกระบะตอนเดียวนะคะมีหลังคาแครี่บอยแบบนี้เลยค่ะของเราเป็นรถหน่วยงานนะคะประวัติศูนย์แท้ทุกคันถ้าพี่สนใจซื้อติดต่อนกเข้ามาได้เลยนะคะก่อนที่รถจะติดจองนะคะรถของเรามาไวไปไวค่ะนะคะอ่ะมาในส่วนของสี่ประตู รุ่นนี้นะคะก็ให้ซื้อสดเช่นกันนะคะเพราะเป็นป้ายฟ้าค่ะคุณพี่ราคาโปรโมชั่นเริ่มต้นที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะเป็นสี่ประตู Z Edition นะคะเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสองล้อเกียร์ธรรมดานั่นเองค่ะราคาโปรโมชั่นเริ่มต้นนะคะสำหรับสี่ประตูรุ่นนี้นะใครอยากได้โฉมหน้ายักษ์แบบนี้นะคะติดต่อมาได้ค่ะเริ่มต้นที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะพี่ๆสนใจซื้อรีบติดต่อนกเข้ามานะคะก่อนที่รถจะหมดนะคะพี่นะหลังคาแครี่บอยเราให้ไปแบบนี้เลยนะคะรถของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่ารถปลดระวางนั่นเองค่ะสติกเกอร์ต่างๆเราลอกออกให้นะคะรวมถึงล้างขัดเคลือบทำสปาค่ะตรงไหนมีร่องรอยนะคะเรามีใบเคลมให้นะคะคุณพี่ เคลมได้ตามใบ เคลมเลยนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็มี Smart Cab นะคะนี่เลยอ่ะเดี๋ยวนกพาพี่ๆดูกันไปเรื่อยๆนะคะ Smart Cab นะคะเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เกียร์ธรรมดาป้ายฟ้านะคะอ่าสงวนสิทธิ์ให้กับลูกค้าซื้อสดเช่นกันค่ะนะคะบอกเลยนะราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะใครอยากได้โฉมหน้านี้ก็ติดต่อมาค่ะ เรามีรถให้เลือกมากมายหลายรุ่นหลายแบบนะคะมีสต็อกทั้งหมด หกร้อย กว่าคันด้วยกันนะสำหรับเดือนมกราคมนะคะต้นปีมาบอกเลยว่าสุดฮอตนะคะมีรถสวยๆนะประวัติศูนย์ราคาต่ำกว่าตลาดมาให้พี่ๆได้เลือกชมกันนะคะใครสนใจรุ่นไหนติดต่อสอบถามมาได้ค่ะบอกเลยว่าราคาจับต้องได้ทุกคันซื้อสดไม่เก็บ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับป้ายฟ้าและป้ายปกติทั่วไปค่ะแต่ถ้าพี่ๆต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะก็สามารถจัดได้ในรุ่นที่เป็นป้ายปกตินะคะแต่ถ้าเป็นป้ายฟ้าเนี่ยไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นั่นเองนะคะพี่ๆสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนนะนกมีแคมเปญโปรโมชั่นให้กับทุกรุ่นทุกแบบเลยนะคะและลูกค้าที่อยู่ภาคใต้นะเก้าจังหวัดนะคะที่โดนน้ำท่วมนะคะเข้าร่วมโครงการกับบริษัทนะคะเป็นจังหวัดที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยเรามีส่วนลดให้อีก หนึ่งหมื่น บาทด้วยกันนะทุกรุ่นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นราคาวันไพราคาโปรโมชั่นนะคะที่มันถูกอยู่แล้วเราก็จัดโปรให้อีกค่ะสำหรับลูกค้าที่โดนน้ำท่วมนะเราลดให้อีก หนึ่งหมื่น เช่นกันนะคะอ่ะไปกันต่อเลยนะคะกับตัวที่เป็นรถเก๋งเราก็มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับตัวรถ Altis นะคะ รถ Altis นะคะพี่ๆมีโปรโมชั่นราคาเริ่มต้นที่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะคะใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะคะอาจจะมีว่างไม่กี่คันแล้วนะคะพี่เนาะสำหรับรถเก๋ง Altis นะคะก็ติดต่อสอบถามนกเข้ามาเนาะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะพี่ๆมากันต่อในโซนนี้นะคะก็จะเป็นรถที่จอดติดต่อกันเรียงรายแบบนี้เลยนะคะอย่างที่บอกว่าเดือนนี้รถเยอะมากๆนะหกร้อยกว่าคันด้วยกันนะคะนี่พี่ๆเซลล์เขาก็มาดูรถให้กับคุณลูกค้านะคะที่จองรถกันมาแล้วเนาะอ่ะมากันต่อนะคะในโซนที่เป็นป้ายปกติบ้างนะคะ Smart Cab นะคะรุ่นนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะพี่นะจัดโปรโมชั่นอยู่ค่ะใครต้องการหารถ Smart Cab ที่เป็น Z Edition เกียร์ธรรมดานะคะโฉมหน้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน นะคะพี่จนถึงราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะสนใจซื้อก็ติดต่อสอบถามมาได้มีรถให้เลือกหลายสิบคันนะคะรีบรีบจับจองค่ะคุณพี่จองเพียงละคันละ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะโฉมหน้านี้มีรถให้เลือกเยอะเลยนะคะแล้วก็รถตู้เราก็มีเช่นกันนะคะรถตู้มีให้เลือกมากมายเป็นร้อยกว่าคันนะคะราคาโปรโมชั่นอ่ะเดี๋ยวนกขอเดินทะลุไปเลยละกันนะคะในโซนของรถตู้เนาะเผื่อพี่ๆท่านใดกำลังมองหารถตู้คอมพิวเตอร์หน้ายาวนะคะไปวิ่งร่วมขนส่งไปวิ่งเอ่อทัวร์นะคะไปเปิดบริษัททัวร์หรือว่าวิ่งงานนะวิ่งเอ่อ ส่งพนักงานต่างๆ หรือว่าไว้ใช้ในครอบครัวนะคะ เป็นครอบครัวใหญ่ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะสำหรับรถตู้คอมพิวเตอร์หน้ายาวนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะสำหรับเกียร์ออโต้ราคาโปรโมชั่นเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ และเกียร์ธรรมดานะคะ ปี สองพันยี่สิบ ราคาโปรโมชั่นเริ่มต้นที่ แปดแสนเก้าหมื่นหกพัน นะคะ พี่ใครอยากได้บอกเลยว่านกมีรถให้เลือกมากกว่าร้อยคันนะคะ ของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์แท้ทุกคันค่ะ พี่ๆต้องการเข้ามาเดินเลือกเดินชมทดลองขับโทรนัดนกได้เลยนะคะ โกดังเปิดทุกวันนะคะพี่โกดังเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจน หกโมงเย็นนะคะ พี่ๆสนใจซื้อติดต่อ